กรณีของคุณทวีพรคุณทวีพรมีปัญหาปวดประจำเดือนค่ะกับเป็นซีสที่ปีกมะรุกมันมันปวดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไปตรวจพบได้ไงว่าเป็นซีสคือปวดมาตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนแรกๆเลยอะค่ะคือจะถ้ามีประจำเดือนก็จะปวดท้องมากแบบขาเดินไม่ไหวเลยคขาสั่นไม่มีแรงเียอ ก็คือไปทํางานไปเรียนไม่ได้ไปเรียนไม่ค่อยไหวค่ะไม่ไหวเลยนะฮะเคยไปหาหมอไหมคะก็ไม่เคยไปค่ะเพราะว่าพอปวดก็กินยาแก้ปวดตลอดปวดก็กินยาแก้ปวดค่ะอ่าฮะแล้วก็เมื่อกลางปีที่แล้วไงเค่ะคือทุกปีก็ทุกเดือนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาตลอดค่ะอ๋องั้นผมขออนุญาตถามว่าคือกรณีที่พอผุดสภาพสตรีจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมียาแก้ปวดปวดประจําเดือนเนี้ยพกติดตัวไว ทานเป็นประจําทุกเดือนอย่างนี้มันอันตรายไหมครับอาจารย์หรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรเป็นคือในช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นประจําเดือนเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีปวดหลายๆเดือนติดกันแต่พอนานเข้านานเข้าเนี่ยมันควรจะซาลงนะฮะมันอาจจะปวดนิดหน่อยแค่นั้นที่ที่เราไม่ต้องทานยาแต่ถ้าปวดมากเป็นประจําอย่างเงี้ยควรจะต้องไปพบแพทย์ของของหนูปวดเยอะขึ้นไหมฮะปวดค่ะปวดเยอะตลอดเลยทุก,<า>กเดือขึ้น แล้วแล้วมีได้ไปตรวจไม่ไม่ได้ไปตรวจเลยค่ะยังไม่เคยไปตรวจเลยค่ะอ้าวแล้วมาทราบได้ไงว่าเป็นซีสี่ปีกก็กลางปีที่แล้วค่ะคือประจําเดือนนี่มามาทั้งเดือนเลยค่ะมาทั้งเดือนเลยเหรอะเกือบสามสิบวันนัก็คือมีมีประมาณยี่สิบแปดวันนะคะโอ้โหนี่ผิดปกติใช่ไหมคะอาจารย ก็ผิดปกติแล้วปกติจะมี3-5วันถ้าจะลากยาวไปก็ไม่เกิน7วันไม่เกิน7วันอันนี้มาตั้ง20กว่าวันไปหาวันที่เท่าไหร่เนี่ยก็ไปหาอีกเดือนหนึ่งค่ะก็ไปหาหมอโอโ้โหทนมาให้เดือนหนึ่งแล้วไปหาอีกเดือนหนึ่งค่ะอ่าแล้วคุณหมอตรวจแล้วตอนแรกรก็เจาะเลือดก,ก็ไม่ไม,ไม่ไม่เจออะไรค่ะก็ทีนี้ก็หมอก็ส่งเข้าไปห้องอันตาซาวค่ะครับ แล้วก็เจอซีที่ปีกมดลูกข้างซ้ายค่ะขนาดสองเซนค่ะสองเซนหือว่าใหญ่ไหมครับอาจารย์นภัยครับก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่สองเซนไม่ใหญ่แต่ก็แต่ก็ไม่ดีที่ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนได้เอซีทก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าใช่ไหมคะว่ามันเกิดจากการตกค้างคือคือถ้าเป็นซีสจริงๆไะนะคะก็คือก็เยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่นั่นแหละค่ะนะฮะ คุณหมอแนะนําว่าต้องรักษาอย่างไงคะคุณหมอบอกว่าต้องผ่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ค่ะก็เลยให้รอดูไปก่อนแล้วระหว่างนั้นให้ทานยาหรือให้ยามาทานค่ะให้ยามาทานค่ะทานมันจะเป็นยากลุ่มอะไรครับอาจารย์ฮอร์โมนนะคะอ๋อเป็นลักษณะของฮอร์โมนเพื่อที่จะขับมันออกไปหรือว่ายัางไงฮะใช่ค่ะถ้าปรับระดับฮอร์โมนให้มันปกติครับ ซึ่งฮอร์โมนมันมีหลายตัวนะคะเขาก็จะใช้ปรับไปปรับมาอะไรอย่างเงี้ยครแล้วก็ถ้ามันปกติบางทีมันก็หายไปเองได้อ๋อก็โอกาสที่จะหายไปก็ได้นะฮะแล้วหนูทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะทานประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะก็คือพอทานปุ๊บประจำเดือนก็หยุดปรับเลยพอทานปุ๊บประจำเดือนอ๋อเพราะว่าทานเป็นฮอร์โมนเข้าไปแล้วมันก็ประจำเดือนก็หยุดค่ะอาการปวดยังมีอีกไหมก็มีปวดแต่น้อยลงะคะ่ะ ตอนนี้ทานยาหมอค่ะอ่าฮะตอนนั้นใจชื้นไหมว่าจะหายละดีขึ้นก็นิดนึงอะค่ะนิดหนึ่งแต่กลัวกลัวผ่ากลัวโดนกลัวโดนผ่าอ๋อกลัวโดนผ่าแล้วต้องทานทานต่อเนื่องมาจนนานแค่ไหนฮะก็พอยาหมอที่หมอให้มาหมดอะค่ะอืมก็อย่างนี้ประจําเดือนก็กลับมาค่ะแล้วก็ปวดท้องมากเลยปวดมากขึ้นไหมมากขึ้นค่ะโอ้ถ้าอย่างนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเกิด ฮอร์โมนที่แพทย์จ่ายก็จะต้องทานไปตลอดเหรอครับอาจารย์มันก็คงไม่ตลอดนะคะมันก็จะต้องทานไปประมาณ3-4เดือนนะคะอ๋อประมาณ34เดือนนะฮะแต่ของน้องทวีพรเนี่ยแค่เดือนหนึ่งประมาณอาทิตย์กว่ากว่าเประมาณอาทิตย์กว่ากว่าที่ทานทานฮอร์โมนไปค่ะซึ่งโทษนะคะซึ่งจริงๆหมอก็ต้องนัดพบอีกใช่ไหมฮะใช่ไม่ใช่ให้ทานอาทิตย์เดียวแล้วหยุด คือหมออาจจะต้องให้ลองทานดูก่อนแต่ว่าหมอก็จะนัดเมื่อยาหมดนะฮะ,ะหมดก็ต้องกลับไปหาท่านเพื่อที่จะทานต่อค่ะถูกไหมฮะแต่เราไม่ได้ไปพอยาหมดก็คุณแม่ก็ให้ทานบิมสีเขียวเลยอ๋อค,ค,คุณแม่ไปเจอบีมสีเขียวก็เลยให้ทานเลยค่ะเพราะว่าปวดท้องมากไม่ไหวเลยปวดท้องมากกว่าเดิมค่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ,พอทานไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ ระหว่างอาทิตย์หนึ่งนัดีขึ้นใช่ค่ะแต่พอยาหมดคุณแม่ก็เลยให้ทานบิมแทนเลยค่ะเพราะว่าเห็นหนูไม่ไหวแล้วอะปวดท้องมากทานแค่ไหนฮะทานวันละหกเม็ดค่ะวันละหกเม็ดเลยโอ้โหจ่ามิเชตาโตเลยทำไมทานอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วยังไงครับพอทานเข้าไปวันละหกเม็ดกี่วันถึงถึงก็เริ่มดีขึ้นเลยค่ะก็การปวดก็หายค่ะ กับน้งคุดดอ๋อมีน้ำมังคุดเข้าไปด้วยอาจารย์ครับอธิบายให้หน่อยครับครับ <laughs> ก็ของแปลกปลอมแคปซูลสีเขียวก็ไปกระตุ้นไม่เล้ยข่าวพยายิจารให้มีมากขึ้นก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับทีนี้เมื่อกี้บอก6เม็ดที่ผมทําท่าตกใจก็คือผมลืมไปว่าเธอรู้ว่ากําลังจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมอก็คือซิส คือตามปกติในอาการทั่วไปเราจะไม่ถึง6อย่างกรณีเป็นเนื้องอกเป็นซิสเนี่ยสเม็ดหเม็ดเป็นเรื่องธรรมดามนะฮะมันจะได้ไปเร็วๆแล้วน้ำมังคุดก็ช่วยกันนะฮะแต่ถ้าให้กินคนละเวลานะฮะมันก็จะช่วยกันไปจัดการได้อย่างรวดเร็วมากคือสูตรของการดื่มน้ํามังคุดกับแคปซูลสีเขียวถ้ากรณีจัดการกระสิ่งแปลกปลอมก็ให้กินคน,คนละเวลากันคนละเวลานะครับเช่นถ้าดื่มน้ําเช้า ก็แคปซูลกลางวันให้ห่างกันสองชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงนะครับทานอยู่นานแค่ไหนคะทานประมาณสองเดือนค่ะ2เดือนก็คือวันละหเม็ดน้ำมังคุดก่อนนอนนังคหนึ่งซองค่ะหนึ่งซองแล้วระหว่างนั้นเป็นยังไงฮะก็ปกติค่ะประจำเดือนก็มาปกติเลยแล้วก็ปวดท้องน้อยลงค่ะปวดท้องน้อยลงค่ะมีอะไรผิดปกติไหมไม่มีค่ะ S. <S เออไอเจ้าก้อนผิดปกติที่เรากังวลอยู่ยังอยู่ไหมก็คุณหมอก็นัดไปพบค่ะเดือนมกราปีห้าสิบเจ็ดนะคะมกราห้าเจ็ดที่ผ่านมาก็คือหลังจากที่ดื่มน้ำมังคุดและแคปซูลวันละหกเม็ดเป็นเวลาหนึ่งเดือนประมาณสองเดือนประมาณสองเดือนไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งที่เคยตรวจเราว่าเราเป็นซีสค่ะท่านทำไงฮะตรวจยังไงครับก็ก็กดดู กดตรงที่เป็นนะคะตรงเขาก็บอกว่าคลำไม่เจอแล้วค่ะคลำไม่เจอแล้วค่ะแล,แล้วก็เขาก็เลยส่งไปห้องอันดาสาวอีกรอบนงคะแล้อันดาสาวให้มั่นใจละว่ายังอยู่ไหมค่ะก็ไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้โอ้ไม่เจอแล้วค่ะเอออันนี้คือกรณีที่เราพอจะอธิบายได้ไหมฮะอาจารย์ครับก,ก็ก็อย่างที่อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ก็คือว่า ซิสมันก็คือของแปลกปลอมถ้าภูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นมามันก็จัดการได้แคปซูลมันไปทําหน้าที่ตรงนั้นนะฮะเพิ่มท H 1 T H หนึ่งทอสิบเจดแล้วก็ท H เมัเกาก็ไปกระตุน้นเมคิวเลวเซลหรือเม็ดเลือดขาวพคาดรให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับไอ้สองเซนนี่มันจิ๊บจอยอ่ะนะฮะถ้าแปดเซนก็ยังจัดการได้ในในสี่เดือนนะฮะเราก็มีมีมาแล้วคือแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย,น,อยนะครับซึ่งก็ ถ้าท่าใดที่ต้องการใช้สูตรนี้ในการขจัดสิ่งแปลกปลอมของร่างกายก็ฉันก็ว่ฉันก็คือน้ำมังคุดหนึ่ซองต่อวันกับแคปซูลสีเขียว6เม็ด6เม็ดนะครับเอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะขอบคุณครับ